โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้พบกับผม Rov TeamTV ที เอช เหมือนเดิมนะครับ จากที่คลิปที่แล้วนี่เราเจอกับแทงที่ไม่ค่อยได้เรื่องเลย ไม่ค่อยจะทำงานนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองแทงกันบ้างนะ เออซึ่งตอนนี้ทีมผมนี่เรียกว่าแทบจะแทงได้ทั้งทีมเลยนะเนี่ย อ่า ก็ดูเหมือนสภาพแบบว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไรกันสักเท่าไหร่เล่นแทงกันทั้งทีมเลยนี่นี่ก็แทงนี่ก็แทงส่วนนี่เป็นวูคองนะตัวใหม่นะผมนี่หายนะครับลุงจักจักก็รักจริงๆนะครับมานี่เลยนี่ครับอ้าวติดเลยไป
Not so fast.
ขออีกทีนะก็ไม่แทงทั้งทีมหรอกนะก็ถือว่าแทงเกือบหมดเกือบหมดทีมนะมานี่เลยอืมไปเลย
An enemy has been defeated.
อ่า เราน่าจะได้ค่าช่วยเหลือเยอะสองรอบแล้วเอ้าเพื่อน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 เล่นอะไรเพื่อนเออไม่ใช่เหมือนเห็นมานี่เลยอ้าวโอเคอ้าวไปดิเอ้าคองเอ้ยคองไม่คองกันอืมติดเลยไงตอนนี้ขอเล่นโอเคโอเคตัวดาวมันอยู่ที่เวทอืมอันไหนเหรออันนี้โอเคโอเคสองหนึ่งโอเคมันก็โอเคอยู่นะเพราะรู้สึกว่า skill ที่สองนี่จะใช้บ่อยมาก ต้องดึงให้ได้ครับ ดึง มันไม่ติดอะไรนะมันจะดึงมาเลย แต่เหมือนน่าจะติดติดคีบเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Your tower has been destroyed.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนครับคือเลือดเลือดสู้ไม่ได้แล้วเพราะคองของเราก็เราก็มาที่แนะนำก่อน คือ ดูเหมือนจากสภาพคือแบบ ไปก่อน มันอยู่ในป้อมเหรอเพื่อน เตรียมตัวได้เลย เตรียมตัวรับ
An ally has been defeated.
มามามาดึงมาปึ๊บเอ้าไม่ทันเอ้าฟันอยู่เหรอโอ้โหจับดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ มาว่ะ เอา เอาไปไหนอะ ไปไหนมานี่ดิ อือ
Not so fast.
โอ้โหไม่ทันเลยนะฮะตีไม่ทันเป็นแทงนะตีช้าเกิน สู้ไม่ได้เลย บอกจริงๆเอ้าเพื่อนเรา
An ally has been defeated.
โอ้โหโดนธนูยิงตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมาตัวหนึ่งนั่นไง เฮ้ยไปไหนไปไหนมานี่ดิ มันหนีนะ คนเป็นมันไม่ยอมแพ้มัน
Feel the
เอสซินมาแล้ว หายไปตั้งนานแล้วก็
Been defeated.
ดู ดูใช้ก็ตูมปุ๊บแล้วเราก็ตาย อืมเพื่อนได้ตบเออ งี้ดิเออ เพื่อนเราแค่คนจริงๆเลยแม่ตายอีกตัวแล้วอืออ้าวแตก แตกหมด โอ้ย ไม่น่าเลย คือดูแล้วเหมือนจะไหวนะแต่มันไม่ไหวจริงๆอะ
Your tower has been destroyed.
ฟื้นฟูหนึ่งร้อย สกิลตัวเพิ่มพลังชีวิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเหรอ เอานี่ก่อนดีกว่า เพราะว่าจะช่วยทีมไม่ได้นะ มันจะเป็น ของก่อนให้แข็ง แล้วเกมก็แค่ผ่านมาได้ห้านาที ก็ เรียกว่า อุตระมันกันดี แหม่เปิดมาเราตายไปหนึ่งทีแล้วนะ ก็คือ ตอนนี้ทีมเราเป็นฝ่ายที่ ไม่ได้เสียไม่ได้เสียเปรียบเลยนะ คือทีมผมเนี่ย มีคิวน้อยกว่า ฝั่งนั้นเนี่ยคิวเยอะกว่าครึ่งหนึ่งแล้วอะ เร็วเร็วเร็วตบตบป้อม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตอนนี้คือผมจะไม่ช่วยเพื่อนนะผมจะเอาป้อม ปึ๊บมาเลยช่วยเพื่อนก่อน
Your team has destroyed a tower.
อื ม ดูดมา ดูดมาไปไหน ไปไหน
Defend.
ไปไหน ไปไหนอ่ะ ก็โถ เราเข้าไปช่วยไม่ได้ เอ้ามานี่มานี่ เอายิงไปไหนเหรอยิงไปไหนเหรอ เออ แตกเลย
The sun shall rise again. Your tower has been destroyed.
แวนเฮลซิงมาไม่ไหวอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่โดนมันหลบก่อน ได้ดีกว่า คือไม่ปลอดภัย อย่างยิ่งด้วย เออ บ้า มันนี่ดิ ฮะ พลังเวทบวกหนึ่งร้อยเหรอ เดี๋ยวก่อนขอออกเลือดช่วยเพื่อนก่อน มานี่เลย เยอะๆๆๆโอ้ย เอาไงดีดึงนะดึงนะ ดึงนะ ดึงมาเออออกมา มา เฮ้ยเพื่อนถอยถอยถอย
Has destroyed a tower.
คือตอนนี้ทีเดียวก็จบครับ
An enemy has been defeated.
ตายตายแบบไม่ต้องถามเลยอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เยี่ยมนั่นแหละเพื่อน เจาะกันเข้าไปเจาะเข้าไปเรื่อยๆเลย อย่ารออะไรเจาะเข้าไปเรื่อยๆติ๊กติ๊ก <laughs> ปล่อยมันเจาะกันไปนะ ก็เราจะไม่สนใจอะไรอ่าแตกไปป้อมเลย อืม มีเสียงผิดเหรอ เดี๋ยว ขอดูก่อนมันบวกเลือดใช่ไหม บวกพลังเวท เออ
Your team has destroyed a tower.
ห่าง ยังไงก่อน
You have been defeated. Ally has been defeated.
โอเค มาต่อครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ก็ running no too far away วิ่งไปก่อน มาช่วยทีมก่อน โอ้ อืม โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ ตายอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม โอเคต่อ ตรงนี้เข้าไปตบทีเดียวก็แตกแล้วมั้ง เธอ ปะเธอ อืม
An ally has been defeated.
ได้ยินเสียงไหมครับว้าว เสียงของบูคอง ฮีโร่ตัวใหม่ของเรา จาก อาร์ โอ วี โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ตัวจ้อยนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เดี๋ยวดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเลยเลย โอ้ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว
Have been defeated.
ให้ได้เล่นเกินงานได้ไหมครับขอเล่นนานๆเลย
Enemy double tap.
นะ โอเค ต่อครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะออกของตามที่มันบอกออกนะ ออกไปเรื่อยๆ โอ้โห
Not so fast.
โอ้
Ally has been defeated.
โห ไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ
My last breath.
โซโล่ โซโล่โซโล่
Defeated.
โซโล่ฮะ เป็นโซโล่เหรอ น้องโซโล่เลย กำลังจะไปแล้ว อืม
An enemy has been defeated.
ไป โอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เพื่อน ไอเอ็ดเป็นน้องที่โง่เอามันไปใช้ มันออกเอ็ดแล้วโอเค
Shut down.
โอ้ ป้อมเลย เอา
Your team has destroyed a tower.
ไป
Defend. An ally has been defeated. Defend.
ฮีโร่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปสู้มันดิ
An ally has
สู้กันยังไง มันมีกี่คน กี่คนโห ไม่ทำไม มาดิครับ มาดิครับมา มาดิ เพื่อนมาแล้วเออมาแตกกันหมดแล้ว โอเคอันนี้คืออะไร
Shut down.
ค่อนข้างสนับสนุน โหบวกเลือด
You have defeated an enemy.
ดูสิ่งที่มันทำ
Time's up.
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว มันจะไปไหน ไม่ได้หรอก เราวิ่ง เราไม่ได้วิ่งตามมันเราวิ่งตามไม่ใช่ อืม อืม โอ้โหตั้งสามตัวก็จะ Time to feed. นะเล่นนะ มันก็ดีต้องช่วยเพื่อนอย่างนี้เออ ดึงไม่โดน ตายไป เออเพื่อนนี่นี่เพื่อนเราโอ้โหโชว์โหโชว์โหแตก เครียดเลย แตกไปเลยอย่างเงี้ย เมื่อเดินโจมตีจะฟื้นฟู เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีเหรอ อ๋อ ดีนะ ต่อ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นอันนี้คือ
Our high ground tower is being attacked.
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก็เกิด assassin ก็จะเกิดแล้วด้วย โอเค assassin เกิดแล้วเราก็เกิดแล้ว ทาร่านี่ยังไม่ได้ตายก็เลยไม่เกิดนะ ตาย
An enemy has been defeated.
นี้
Enemy onslaught.
เห็นไหมเห็นไหมทีมเราตายกันรัวๆเลย โอเคนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ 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 เคลียร์แล้ว
The sun shall rise again.
ตอนนี้ก็เป็นการออกของที่ ยากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย โอเคตีต่อไปนะ ก็ไม่ต้องทำมากซื่อบื้อซื่อบื้อไปก่อน ทำเป็นซื่อบื้อไปก่อน ตอนนี้เอาของแม่งเลย เอาเอา เอา เอา เอาอันนี้กานิด กานิดกานิดกานิด เอา เอา
An enemy has been defeated.
ตีป้อมแตกฮู้ฮู้สิบหกนาทีนะคะก็ เป็นอะไรที่เรียกว่าแย่ที่สุดในโลกเลย ก็ว่าได้ ว้าว ได้ เอ็ม วี พี สิบจุดศูนย์ศูนย์นะฮะ สิบจุดศูนย์ สุดยอดไหมล่ะ ก็ไม่นะก็กว่า ร้อยแปดสิบ เอ็ม วี พี ครั้งที่สิบสี่น้ำตาไหลเลย โอ้ยได้สิบสี่อยู่เลย ง่าย ที่ที่ได้ เอ็ม วี พี ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่าช่วยเหลือช่วยเหลือสิบหกครับ แล้วก็ฆ่าหก แค่นั้นแหละ <laughs> ถึงได้ เอ็ม วี พี เพราะแค่นั้นแหละ ดูเงินดิดูเงินฝั่งนู้น เก้าพัน เฮ้ยโหเงินเราต่ำมากอะต่ำสุดเลยอะ เงือบอะ โห สู้สู้ไม่ได้นะ แหมโอเค ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ